ครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันในศึกเพชรยินดี prydetv ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นฝ่ายแดงครับสะเดาทองครับปะทะกับรักประมูลนะหรือเพชรบึงกาฬนั่นเองครับ เปิดมายกสามเลยครับ มูล เสียไปอุ้ยเสียไป สะเดาทองเสียไป เสียไปโอ้ยรักประมูลก็แทงสวนคืนเหมือนกัน ไปครับซ้ายหลุด รักประมูลขวาซ้ายคืน จับเข้าในครับรักประมูลครับไป ไป รูปร่างช่วงชกนี่สะเดาทองนี่ได้เปรียบกว่าเยอะเลยครับโอ้โหเตะเสียหลักล้มไปครับ แทงไว เสียบ เสียบไป ไป รักประมูลว่าไง โอ้ยแทงซ้ายขวางแทง ขวางแทง ขวางแทงโอ้โหแหลมแหลมเลยครับเข่าคู่นี้ ซ้ายรักประมูลว่าไง โอ้ยโดนซ้ายแทงซ้าย โอ้ศึกดวลเข่าจริงๆครับยกนี้ครับ แทงซ้ายแทงขวาโอ้ขวางหน้า แหมรักประมูลก็แทงยัดไปเหมือนกันครับโอ้ยโดนขวา ทีบ มีศอกด้วยโอ้ยสะเดาทอง ไป แทงซ้าย ตั้งขาไว้ครับ แทงซ้าย เสียไปตี โอ้ยเข่าขวาลูกนี้สวยจัดเลยครับ ไป เสียบซ้ายเสียบซ้ายวืดทั้งคู่ครับ เสียไปครับ หมดยกที่สาม มาครับชมต่อยกที่สี่ครับ ตอนนี้ต้องน้ำเงินนี่ต้องใส่ให้หมดแม็กแล้วครับ เจ้าเพชรบึงกาฬ โอ้โหโดนไปสองแข้ง เสียไปครับสะเดาทอง โอ้สูงใหญ่ร่างกายดีรูปร่างดีด้วยครับ โอ้ยโดนเสียบซ้าย โอ้ขวาสวยครับ สอกซ้ายวืดไปครับ กดแขนไว้ครับสะเดาทองครับ พอได้ตีไป ยัดไป หลักประมูลหรือเพชรบึงกาฬยังใส่ให้หมดนะ โอ้ต้องเดินให้เต็มกำลังแล้วครับ ทีมงานน้ำเงินนี่ก็เดินบอกให้เดินให้หมดเลยกวักมือเรียกวักวักวักเลยครับ โอ้ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ โอ้แล้วดูสะเดาสะเดาทองนี่ไม่ถอยด้วย ดูครับไม่มีถอยครับเดินเข้าหาด้วย ดูว่าไม่ถอยเลยครับสะเดาทองครับ เจอมาจันหน้าแรกเข่าแรกแข้งเลยครับ โอ้ยหมัด แทงซ้ายแทงขวา โอ้ยศอกขวา แทงซ้าย ดูครับ ดาวทองกลายเป็นฝ่ายเดินแทนเลย <laughs> โอ้ยเดินมาตลอดด้วยครับดาวทองโอ้ยแข้งขวาช็อตนี้แทงซ้าย หมดยกที่สี่ครับ มาครับยกสุดท้ายปล่อยตัวครับ ฝ่ายแดงสะเดาทองครับปะทะกับ รักประมูลนะเจ้าเพชรบึงกาฬครับ โอ้ยแข้งขวา นอกในได้หมดเลยครับสะเดาทองครับไฟนี้ครับ ไม่มีกลัวไม่มีหวั่นเลยครับร่างกายเนื้อตัวดีด้วย โอ้โหถีบเต็มหน้าเลย โอ้ถีบยันล้มลงไปครับ <laughs> เขินเลยครับ โดนช็อตนี้อ่ะ เดินไล่ต่อยหมัดเลยครับ หยุดก่อนนะฟันยางหลุดจ้ะ <laughs> ฟันยางหลุดจากปากเลยครับ มาครับใส่ฟันยางเสร็จแล้วก็มา ต่อยหน่อย โอ้เดินช้าอย่างนี้กลัวจะสะเดาทองจะนวดแทนนะ เข้าไม่ติดเลยครับ เข้ามาก็ทีเข้ามาก็แข้งนะ ดูแบบ โอ้ ยอมแล้วว่า รักประมูล ขี่ไปครับ ขี่ไป รูปร่างดีด้วยครับไฟนี้ครับ สูงชก ได้เปรียบกว่านะ ร่างกายเนื้อตัวก็ดีกว่าครับ ดีกว่าทุกอย่างครับไฟนี้ครับสะเดาทอง ม้วนเดียวเลยครับ ดูทรงแล้ว โอ้โอ้ยฮุกซ้าย โอ้นิ่งนิ่งเหลือเกินครับ สะเดาทอง โอ้ยอมแล้วครับ นี่ครับก้มกราบขอโทษขอโพยครับรุ่นน้องครับ มาดีจริงครับไฟนี้สะเดาทอง แน่นอนครับฝ่ายแดงครับสะเดาทองครับเอาชนะคะแนนเจ้า รักประมูลหรือเพชรบึงกาฬไปได้ครับโหขาดลอยเลยครับม้วนเดียวเลยครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยไม่ได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ